เรื่องเล่าผี ตอนอาศัยในบ้านผีกระสือ ก่อนแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปพบกับเรื่องเล่าแดนอีสานกันเลย เรื่องเล่าผี ตอนอาศัยในบ้านผีกระสือ เรื่องเล่าผีเรื่องนี้มาจากคุณนิ่ม คุณนิ่มบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คุณนิ่มฟังมาจากคุณพ่อ คุณพ่อของคุณนิ่มก็รับฟังต่อมาจากคุณย่า ย้อนกลับไปราว50 ปีก่อน ในสมัยที่บ้านเมืองยังไม่ได้พัฒนาจนเจริญขนาดทุกวันนี้ ความเชื่อเรื่องผีเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเล่า ไม่มีใครพูดหลังตะวันตกดิน หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในต่างจังหวัดแถบภาคอีสาน ซึ่งคุณย่าทวดของคุณนิ่ม อยู่ในสมัยสาวๆ คุณย่าทวดมีชื่อว่า ย่าแจ่ม แถวนั้นมีเสียงเล่าลือกันว่า พักนี้มีคนพบเจอกระสือออกอาละวาดในหมู่บ้าน บางคนก็ว่าพบเจอแสงสว่างวูบวาบลอยไปมากลางทุ่งยามค่ำคืน บางคนก็ว่าเจอซากปฏิกูลเลอะเทอะราวกับถูกอะไรมาคุ้ยเขี่ย บ้างก็ว่าได้ยินเสียงกึกก้องอยู่ใต้ถุนบ้านยามที่คนในบ้านหลับกัน ชาวบ้านค่อนข้างมั่นใจมากว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีสิ่งที่เรียกว่ากระสืออยู่ แต่ไม่รู้ว่าร่างจริงนั้นเป็นใคร อยู่มาวันหนึ่ง ย่าแจ่มไปตกหลุมรักชอบกับปู่เฉลิม ซึ่งในเวลานั้นก็เป็นหนุ่มจากหมู่บ้านข้างๆ กระทั่งทั้งคู่ตกลงอยู่กินร่วมกัน ย่าแจ่มเลยต้องย้ายไปร่วมหอกับสามีที่บ้านปู่เฉลิม บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น สภาพค่อนข้างเก่าปอนพอดู ท่าทางคงถูกสร้างมานานแล้ว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ย่าแจ่มรู้สึกสะดุดอยู่ในใจ กลับเป็นกลิ่นเหม็นอับของอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน บ้านหลังนี้นอกจากตัวปู่เฉลิมแล้วยังมียายหอม แม่ของแกอาศัยด้วยอีกคน ในคืนแรกที่เป็นสมาชิกในบ้านหลังใหม่ อาจด้วยเพราะว่าแปลกที่แปลกทาง ทำให้ย่าแจ่มตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความรู้สึกหนาวๆเล็กน้อย เมื่อมองไปทางปู่เฉลิม แกก็นอนหลับอยู่ข้างกัน แต่เมื่อย่าแจ่มกำลังจะล้มตัวลงนอน สายตาก็ดันไปสะดุดเข้ากับสิ่งผิดปกติบางอย่าง หน้าต่างไม้บานหนึ่งแง้มเผยออกไปด้านนอก ย่าแจ่มรู้ที่มาของลมหนาวที่เล็ดลอดเข้ามา เลยมุดออกจากมุ้งตรงไปที่หน้าต่างบานนั้น เพื่อจะปิดลงกลอนให้สนิท ทันใดนั้นเอง ย่าแจ่มก็หยุดเท้าชะงัก เพราะสังเกตเห็นแสงสีแดงวูบวาบลอยผ่านเข้ามา แสงสีแดงวูบวาบมันทำให้ย่าแจ่มนึกถึงเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเขาลือกัน มันมีกระสือในหมู่บ้านเรา แต่ไม่มีใครรู้ตัวตน ย่าแจ่มหันหลังแล้วรีบมุดกลับเข้าไปขดตัวในมุ้งด้วยความกังวล กระทั่งมีเสียงดังปังดังขึ้นมาทำลายความเงียบสงัดของค่ำคืนในชนบท ย่าแจ่มที่จ้องมองไปที่หน้าต่างไม่คลาดสายตา ไม่สามารถสะกดความสั่นอันเนื่องมาจากความกลัวได้อีกต่อไป เสียงดังปั้งเมื่อสักครู่ มันเกิดจากเสียงหน้าต่างบานนั้น ถูกปิดกลับมา โดยใครบางคนจากด้านนอก และมันไม่ใช่หัวขโมยแน่นอน เพราะคงไม่มีใครลงทุนปีนขึ้นมาทำอะไรลับๆล่อๆถึงชั้นสองได้ ย่าแจ่มเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้เพียงว่าเช้านี้แกดูอิดโรยเนื่องจากคงได้นอนไม่กี่ชั่วโมง ย่าแจ่มเล่าเรื่องประหลาดให้ปู่เฉลิมฟัง แต่ดูเหมือนปู่เฉลิม แกจะไม่ได้เห็นว่าเป็นสาระอะไร บทสนทนาเรื่องนี้ ก็เลยจบไปแบบไม่ได้สานต่อ นอกจากทำกับข้าวกับปลาแล้ว ในฐานะสะใภ้ของบ้าน ย่าแจ่มก็ยังต้องทำงานบ้านด้วย ในช่วงสายระหว่างที่แกกวาดบ้านอยู่ ก็พบกับหยดเลือดปริศนาเป็นดวงดวง ตามพื้นไม้ ย่าแจ่มมองโลกในแง่ดี คงมีใครเผลอไปเหยียบอะไรเข้าจนได้แผลกระมัง ย่าแจ่ม อยู่ในบ้านแทบทั้งวัน ในขณะที่ปู่เฉลิมออกไปทำงานข้างนอก แต่ที่น่าประหลาดใจ คือ ยายหอม แม่ของปู่เฉลิม แกไม่เคยออกมาจากห้องนอนบนชั้นสองเลย ดูเหมือนแกอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เข้าใจ ว่า แม่สามีตนนั้นอายุก็มากแล้ว เป็นไปได้ ว่าต้องการพักผ่อนมากกว่าคนหนุ่มสาว แต่ย่าแจ่มก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เลยขึ้นไปตามแกลงมากินข้าว ย่าแจ่มพูดขึ้น
แม่ ไม่ลงมากินข้าวเหรอจ๊ะ นี่เที่ยงแล้วนะ
เอ็งกินเถอะ ข้ากินแล้ว ย่าแจ่มสงสัยนิดหน่อย แกอยู่แต่ห้อง แล้วไปกินมาตอนไหน แต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไร ด้วยเข้าใจว่า แกคงยังไม่หิว เลยตอบไป พอเป็นพิธี ตกเย็นย่าแจ่มยืนทำกับข้าวมื้อเย็นอยู่ ก็สะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมา เพราะยายหอมเข้าหาอย่างกะทันหัน ย่าแจ่มก็ทักถามว่า
แม่หิวข้าวเหรอจ๊ะ
แต่ดูเหมือนแกไม่ได้มาหาของกิน แกบอกว่าจะมาช่วยทำกับข้าว ทันทีที่แกเดินเข้ามาใกล้ ย่าแจ่มก็แทบเบือนหน้าหนี จากกลิ่นสาบที่โชยออกมาจากตัวแก อดแปลกใจไม่ได้ ว่าแกไม่ยอมอาบน้ำหรืออย่างไรกัน อย่างไรก็ตาม สภาพของยายหอมในช่วงเย็นกลับดูแข็งแรงขึ้นมา หัวค่ำ ปู่เฉลิมก็กลับมาร่วมวงกินอาหารกับสมาชิกในครอบครัว หลังกินเสร็จเรียบร้อย ย่าแจ่มก็ไปล้างจานล้างชามเก็บเข้าที่ จู่ๆก็รู้สึกง่วงขึ้น ทั้งๆที่เพิ่งจะทุ่มเศษๆ เลยกะว่าจะนอนแต่หัวค่ำแล้ว พอขึ้นไปบนชั้นสอง ก็พบว่าปู่เฉลิมนอนหลับเป็นตายอยู่ก่อนแล้ว พอหัวถึงหมอน ย่าแจ่มก็หลับตามไปติดๆ จนกระทั่งตื่นมาตอนเช้า ย่าแจ่มก็ลงบันไดเพื่อตะเตรียมสำหรับมื้อเช้า จังหวะนั้นเองก็ได้กลิ่นคาวเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แกอดสงสัยไม่ได้ ว่าใครมาทำอะไรไว้แถวนี้ แต่ก็ไม่พบต้นสายปลายเหตุ เหตุการณ์ประหลาดๆในบ้านหลังนี้ดำเนินไปเป็นกิจวัตรอยู่ราว2 สัปดาห์ ย่าแจ่มกับปู่เฉลิม ต่างก็สุขีอัตตานัง ไม่เคยได้เบียดเบียนซึ่งกันยามค่ำคืนเลย ความอมทุกข์ของย่าแจ่ม เป็นเหตุให้แกออกไปพบปะกับเพื่อนฝูงในเวลากลางวัน ยามที่ว่างเว้นจากงานบ้านแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องที่แกเล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ฟัง ดูจะสร้างความวิตกกังวลให้ผู้ฟังพอควร เลยได้รับการแนะนำว่า มีหมอธรรมท่านหนึ่ง แกเก่งกล้ามากอยู่ เลยพากันไปพบแกที่สำนัก พอย่าแจ่มเล่าเรื่องทุกอย่าง ให้หมอธรรมฟัง เสียงหงุดหงิดระคนโมโห ก็หลุดออกจากปากหมอธรรมคนนั้น ถึงขนาดนี้ เอ็งอยู่เข้าไปได้ยังไง ย่าแจ่มกับเพื่อนๆก็พากันสงสัย ที่หมอผีหมอธรรมคนนั้นว่าหมายถึงอะไร หมอธรรมเจ้าสำนักก็แนะนำให้ย่าแจ่มปฏิบัติดังนี้ คืนนี้เอ็งห้ามกินข้าวปลาอาหารเด็ดขาด น้ำก็ห้ามดื่ม ประตูและหน้าต่างให้เอ็งไปลงกลอนปิดสนิททุกบาน แล้วเอ็งจะได้รู้เอง คืนนั้นย่าแจ่มปฏิบัติตามคำสั่งของหมอธรรมทุกอย่าง แกทำท่าทางเป็นเคี้ยวข้าว แล้วคลาดสายตาก็คายทิ้งลงโถ น้ำก็ไม่ดื่ม หลังจากปู่เฉลิมหายเข้าไปในห้องนอน แล้วแกก็ล้างถ้วยชามตามปกติ น่าแปลกว่าวันนี้ย่าแจ่มไม่รู้สึกง่วงเหมือนในทุกวันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม แกก็แกล้งทำเป็นเข้านอนแต่หัวค่ำเหมือนอย่างเคย ในห้องยายหอมกับปู่เฉลิมนอนหลับอยู่ ก่อนย่าแจ่มจะเข้ามุ้งก็ไม่ลืมจะปิดประตูหน้าต่างลงกลอนแน่นหนาจนครบทุกบาน ตึงตึงตึง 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 ย่าแจ่มที่เบิกตาโพลงท่ามกลางความมืดสลัว จ้องมองหน้าต่างมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เสียงเมื่อครู่คือเสียงที่แกรอคอยอยู่หลายชั่วโมง แต่แล้วภาพที่ไม่คาดคิด ก็ทำเอาย่าแจ่มแทบช็อก เมื่อตรงหน้าแกห่างไปเพียง 5-6 ก้าว มีหัวของยายหอมลอยอยู่ ส่วนล่างลงมา ถูกสีแดงฉานวาบวูบ แสงส่องจ้าจนมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร เอาหัวโขกไปที่หน้าต่างบานหนึ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่า ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง กลางความมืดและเงียบสงัด เสียงไม้ของบานหน้าต่างกระทบกับกลอนยิ่งดังกังวานจนหลอนเข้าไปในหูย่าแจ่ม กลัวจนน้ำตาเล็ดออกมา พยายามหันไปปลุกปู่เฉลิม แต่แกก็ไม่แม้แต่จะขยับเพียงเล็กน้อย หลับสนิทราวกับตาย ย่าแจ่มได้แต่สะอื้นอย่างสิ้นหวังอยู่ในมุ้ง แต่ดูเหมือนเสียงสะอื้นจะดังพอที่ยายหอมจะได้ยิน แล้วดวงไฟวูบวาบเริ่มเข้ามาใกล้กับมุ้งย่าแจ่ม ก่อนจะวนไปวนมาอยู่รอบๆ แสงสีแดงสะท้อนกับมุ้งฝ้าสีขาว จนเหมือนถูกย้อมไปด้วยเลือด ย่าแจ่มหลับตา พนมมือ ท่องบทสวดเป็นพันวัน มึงเป็นคนปิดหน้าต่างกูเหรอ สิ้นคำนั้น ราวกับถูกฟ้าฟาด สติของย่าแจ่มดับวูบไปทันที แกมารู้ตัวอีกทีก็ช่วงสายๆ วันนี้ปู่เฉลิมไม่ได้ออกไปทำงาน ดูเหมือนแกจะเป็นห่วงอาการของย่าแจ่ม ย่าแจ่มก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ปู่เฉลิมฟัง แล้วก็ขอตัวเก็บข้าวของกลับไปอยู่บ้านแม่ตัวเองที่หมู่บ้านข้างๆ ไม่รู้ว่าปู่เฉลิมระแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนบ้างหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ปู่เฉลิมก็เลือกที่จะอยู่ดูแลแม่แก และนั่นก็เป็นจุดจบของความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ทำให้ต้องเลิกลากันไป สุดท้ายคุณนิ่มก็เลยไม่ได้เป็นทายาทของคุณยายหอม ถือว่าโชคดีไป เรื่องราวมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเรื่องราวผีที่ให้นำมาเล่า สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าแดนอีสาน ขอจบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ เรื่องเล่าทั้งหมดนำมาจากเว็บไซต์ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ